มาถึงซีนเดี่ยวของพริมมี่บ้างนะคะ ซีนแรกจะเป็นซีนที่อยู่บนพื้นดินค่ะคอนเซปต์ของหนูก็คือมีฟ้ากับพื้นดินเนาะก็นั่งอยู่บนพื้นดินต้นไม้ใบหญ้ามีดอกไม้สวนดอกไม้ใดๆนะคะนี่เป็นก้อนเมฆค่ะพี่เขาก็ให้หนูนั่งแล้วก็ยืนอยู่บนปุยเมฆซึ่งพี่เขาก็เอาสำลีมาวางเต็มเลยจริงๆเห็นอย่างนี้แต่สำลีมันเยอะแล้วก็ลึกมากนะทุกคนหนูแบบต้องนั่งอยู่บนเก้าอี้อะแบบตะคริวกินเลยอะ
ปุกปุยมาก
ตอนถ่ายพี่พ่วงกับก็ brief ว่าเอาให้เหมือนอยู่บนท้องฟ้าหนูก็จินตนาการเลยว่าถ้าบ้านหนูอยู่บนฟ้าเนี่ยหนูจะทำยังไงมาถึงซีนรูเล็ตกันบ้างนะคะก็คือเรากำลังนั่งเล่นรูเล็ตกันซีนของจริงบ้านนี้น่ารักมากหนูอยากมีไว้ที่บ้านมากเลยก็คือนี่ช็อตนี้หนูต้องปัดขวา match กับดอนทุกคนนั่นเองค่ะมาถึงท่าเต้น challenge กันบ้าง สำหรับใครที่ดู MV ไปแล้วน่าจะได้เห็นกันแล้วสามารถไปแกะท่าตามกันได้ไม่ยากเลยค่ะฝาก MV Perfect Match ด้วยนะคะตอนนี้ปล่อยแล้วทาง YouTube bXd Born Never Die นะคะแล้วก็สามารถติดตามช่องทางข่าวสารต่างๆได้ในช่องทางของ bXd เลยค่ะบ๊ายบาย